สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะ
Next station
ความสวยความงามของเมืองกรุงเทพนะคะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่บนรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ บนรถไฟ สถานีสวนจตุจักร หรือว่าสถานีหมอชิตนั่นเองเนาะพี่น้อง เฮาสิไปลงอยู่ที่สถานีพญาไทเนาะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศมุมสูงเนาะพี่น้อง บ่เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งจักเทื่อ โอ้โห ตกใจเบิดเลย มุมนี้บ่เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิสวยงามส่ำใด
สะพานควาย
ตอนนี้เราก็ถึงสถานีสะพานควายเด้อพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง ชมกันไปยาวๆ นะจ้า
สถานีต่อไป อารีย์ Next station อารีย์
อารีย์ อารีย์ ถึงแล้ว
สถานีต่อไป สนามเป้า Next station
ตึກອັນນີ້ງາມໆ. ສະໜາມເປົ້າ. ສະໜາມເປົ້າ.
สนามเป้า สถานีต่อไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Next station, Victory Monument.
ງາມແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງ.
สถานีต่อไป พญาไท ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ที่สถานีนี้ Next station พญาไท Interchange with Airport Rail Link.
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ สถานีพญาไทเนาะพี่น้องเนาะ เคยแต่ได้ยินชื่อจั่งซี้ซะ แล้วก็ย่านนี้น้ำก็บ่เคยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าย่านนี้สิสวยงามส่ำใดเนาะค่ะทุกคน ป๊าดติโต พี่น้อง มีแต่ตึกสูงๆ สวยๆ งามๆ อีกแล้ว พญาไทพลาซ่า ป๊าด ทุกคนดูสิคะ สวยงามมากเลย มีแต่ตึกงามๆ พี่น้อง ป๊าดติโตเนาะ นี่ค่ะทุกคน แบบสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย เจริญหูเจริญตาอีกแล้วนะคะ ได้ดูตึกสวยๆ สูงๆ ค่ะพี่น้อง ดูสิคะ ว้าย ตรงนี้เห็นตึกใบหยกใกล้มากเลยพี่น้องจ๋า ป๊าดติโต อุ้ย แบบยืนมุมนี้เห็นชัด แล้วก็แบบเหมือนเราอยู่ใกล้มากเลยพี่น้อง ตึกใบหยกเนาะ ป๊าดติโต ทางนั้นก็กำลังก่อสร้างพัฒนาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดติโต สวยงามแท้ๆ นะพี่น้อง โอ้ สวยงามอีหลีอันนี้พี่น้องเอ้ย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่าง
พี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในสถานีรถไฟฟ้าพญาไทเนาะ เดี๋ยวน้ำสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งมุมโน้นนะทุกคน ฝั่งนี้เนาะ ว่าสวยงามส่ำใด เพราะว่าน้ำบ่เคยถ่ายบรรยากาศแถวสถานีพญาไทให้เจ้าเบิ่งจักเทื่อเนาะ มื้อนี้เราก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งมาชมกันเด้อทุกคนว่าสิสวยงามส่ำใด นี่พี่น้อง เพิ่นมีเก้าอี้ให้นั่งนำเนาะ สิเข้าไปถ่ายได้บ่น้อ ເຂົ້າໄປທາງພຸ້ນບໍ່ ໄດ້ຢູ່ມັ້ງພີ່ນ້ອງ. ຖ່າຍໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ. ป๊าด ทุกคน ฝั่งນີ້ກໍງາມເດີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງດູ ມີແຕ່ຕຶກໃຫຍ່ໆ สวยๆ งามๆ ซะดอก สูงๆ ด้วยเนาะ สี่เหลี่ยมแบบนี้ ตึกอันนี้ก็งามเด้นี่ น่าจะเป็นคอนโดพี่น้อง นี่นะทุกคน สวยงามจริงๆ นะคะ มุมนี้ก็ งามอีหลีพี่น้อง นี่เนาะ ประมาณนี้แหละเด้อทุกคนเด้อจ้า ไทยแลนด์ สวยงามสุดๆ เลยจ้า ข้างล่างก็เป็นสะพานลอยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทางลงสกายวอล์ก ทางเดินพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ประมาณนี้จ้าทุกคน ตอนนี้เราก็เดินลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วเด้อค่ะ ลงมาแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นจะมีร้านขายค่ะ ร้านค้านำเนาะทุกคนเนาะ นี่นะทุกคน ข้างล่างก็น่าจะเป็นทางรถไฟ รปภ. นะคะทุกคน ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ອອກຈາກສະຖານີກ່ອນບັດນີ້ ຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມັກຄລິບນີ້ກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເນາະຄ່ະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ໄມ່ຂ້າມໂຄສະນາເດີທຸກຄົນ. ໄປແລ້ວຄ່ະ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ. ມາທາງນີ້ກໍຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ผู้โดยสารโปรดทราบ ให้เข็มขัด